กระผม นายภูวดล พรภูมินทร์ ผู้ได้รับการพิจารณาคัดเลือกคนดีศรีจังหวัด จังหวัดหนองคาย ประเภทประชาชนประจำปีงบประมาณ 2567 ปัจจุบันเป็นครูการศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย ตำแหน่งพนักงานราชการ โดยดำรงตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ อันได้แก่ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ดังนี้ครับ ด้านความพอเพียง กระผมใช้ชีวิตแบบพอเพียง ประหยัดอดออม ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยมีการปลูกเพาะพันธุ์พืชผัก เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เรียนรู้เรื่องงานก่อสร้าง เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน และยังส่งเสริมความพอเพียงให้กับนักเรียนเพื่อนร่วมงานในรูปแบบต่างๆ ด้านวินัย เป็นแบบอย่างที่ดี คือการตรงต่อเวลา และการแต่งกายถูกต้อง สุภาพเรียบร้อยตามระเบียบของทางราชการ เหมาะสมต่อกาลเทศะ เป็นพลเมืองที่ดีไม่ขัดต่อกฎหมาย โดยปฏิบัติตนตามมารยาทข้อตกลงของสังคม ด้านสุจริต การมาปฏิบัติงานตรงตามเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการ รักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อตนเองและผู้อื่น ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้อง เป็นจริง มีเหตุผล ชัดเจน สามารถชี้แจงในสิ่งที่พูดได้ ตามหลักวิชาการแก่นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ปฏิบัติงานอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อตนเอง ไม่เรียกรับสิ่งของใดๆจากผู้ปกครองของนักเรียน ด้านจิตอาสา มีจิตสาธารณะ อุทิศตนช่วยเหลืองานองค์กร ชุมชน และสังคม เช่นกิจกรรมโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู งานวิเทศสัมพันธ์ สัมพันธ์ชุมชน การทำความสะอาดบำเพ็ญประโยชน์ ด้านกตัญญู ทำหน้าที่ดูแลบิดามารดา ตาและยาย โดยการตอบแทนพระคุณตามกำลังความสามารถที่เหมาะสม เพื่อช่วยในเรื่องค่าใช้จ่าย และเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ที่มีพระคุณ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน ร่วมพิธีถวายพระพรในวันสำคัญต่างๆ การทำบุญตักบาตร และการเข้าร่วมจิตอาสาพัฒนาชุมชน การมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุน โดยนำหลักคุณธรรม 5 ประการ เป็นแนวทางในการดำเนินงานหรือดำเนินชีวิต 1. เป็นวิทยากรแกนนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมในโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตพื้นที่ 2. ร่วมดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมจังหวัดคุณธรรม 3. เป็นวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมครอบครัว ตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ รับผิดชอบดี มีวินัย ใช้พอเพียง 4. เป็นวิทยากรอบรมโครงการส่งเสริมศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และครอบครัว 5. การเข้าไปให้ความรู้ผู้ดูแลคนพิการในจังหวัดหนองคาย ถึงการเข้าใจ ปรับความคิด เพื่อให้คนพิการสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติและมีความสุข 6. นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี โดยละเว้นต่อการประพฤติชั่วทั้งปวง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละต่อสังคม และ 7. เป็นวิทยากรส่งเสริมการรักษาระเบียบวินัยจราจร โดยเป็นหัวหน้างานสถานศึกษาปลอดภัย จากผลการดำเนินงานในปี พ.ศ.
2564 ถึง 2566 ยอดการเกิดอุบัติเหตุทางจราจรในสถานศึกษาเป็นศูนย์